อาการของโรคไตกับผลตรวจสัมพันธ์กันยังไง ข้อแรกเลยก็คืออาการบวม อาการบวมในที่นี้คือบวมกดบุ๋มและเป็นทั้งสองข้าง ส่วนใหญ่อาการบวมก็จะเกิดจาก BUN เกิน โซเดียมเกิน หรือว่าอัลบูมินต่ำ อัลบูมินต่ำเดี๋ยวจะสัมพันธ์กับข้ออื่นด้วยนะ ค่าอัลบูมินในเลือดก็คือโปรตีน โปรตีนในเลือดต่ำก็จะทำให้เรามีอาการบวมได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะป้องกันอาการเหล่านี้ อยากให้เพื่อนๆดูใบผลตรวจของตัวเองด้วยว่าในแต่ละค่านั้นเป็นยังไงนะคะ เริ่มอันตรายแล้วหรือยัง ค่าเริ่มสูงไหม ค่าเริ่มต่ำไหม เราก็ต้องดูด้วยนะคะ เราจะได้ป้องกันได้ ไม่รอให้มีอาการก่อนจะดีที่สุด ถ้ามีอาการก่อนเราจะแก้ไขยากกว่าป้องกันนะคะ ข้อที่ 2 คือปัสสาวะเป็นฟอง ปัสสาวะเป็นฟองในที่นี้ส่วนใหญ่จะเกิดจากโปรตีนรั่วค่ะ โปรตีนรั่วเราก็ดูจากการตรวจปัสสาวะได้ ส่วนใหญ่เขาจะตรวจ 2 แบบค่ะ คือตรวจแบบจุ่ม แบบไม่มีตัวเลขนะคะว่ามีโปรตีนรั่วเท่าไหร่ การตรวจปัสสาวะแบบจุ่มจะรายงานผลเป็นเทรสคือเล็กน้อย แล้วก็ 1 บวก 2 บวก 3 บวก 4 บวก เพิ่มขึ้นตามปริมาณโปรตีนที่รั่วนั่นเองค่ะนั้นท่านไหนที่เคยตรวจนะคะ ก็จะเห็นผลตรวจปัสสาวะแบบนี้ ดีที่สุดเราอยากจะให้ตรวจแบบปริมาณ ถ้าเกิดว่าตรวจปัสสาวะแบบปริมาณจะเข้าใจนะคะว่าปริมาณโปรตีนที่รั่วเท่าไหร่ แม่นยำกว่าการตรวจแบบจุ่มค่ะ หลายท่านเลยนะคะ ปัสสาวะเป็นฟองแล้วไปตรวจปัสสาวะแบบจุ่ม ไม่มีโปรตีนรั่ว แต่ถ้าท่านไปตรวจแบบปริมาณนะคะ ก็จะเห็นว่ามีโปรตีนรั่ว เพราะว่าแม่นยำกว่านั่นเองใครที่มีโอกาสได้ตรวจ 2 อย่างเลยก็จะดีมากๆ ตรวจทั้งตรวจแบบปริมาณแล้วก็ตรวจแบบจุ่ม ข้อที่ 3 คันผิวหนัง อาการคันผิวหนังส่วนใหญ่เกิดจาก 2 ส่วนก็คือ BUN หรือว่าของเสียเกิน แล้วก็ฟอสฟอรัสเกินค่ะ อาการคันผิวหนังในที่นี้ก็คือคันไปใต้ผิวหนังเลยค่ะ เกายังไงก็ไม่หายคัน เพราะว่าเกิดในเลือดเรา เลือดเรามีของเสียเยอะ หรือว่ามีฟอสฟอรัสเยอะก็จะทำให้คันได้ แล้วก็ผิวแห้งได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆที่มีผลตรวจอยู่ก็ลองดูนะคะว่ามีค่าฟอสฟอรัสอยู่ในนั้นไหม ถ้าไม่มีรอบหน้าเราขอคุณหมอตรวจได้ ข้อที่ 4 คือซีดกับเหนื่อยง่าย อาการซีดกับเหนื่อยง่ายนะคะก็คือเลือดจาง ถ้าเกิดว่าเลือดจางแล้วก็เม็ดเลือดแดงต่ำเนี่ยจะทำให้ผู้ป่วยมีอาการเหนื่อยง่าย แล้วก็เรามองเห็นภายนอกก็คือมีภาวะซีดนั่นเองค่ะทำไมถึงมีภาวะซีด โรคไตจะเสื่อมไตวายเรื้อรัง ถ้าเกิดว่าค่าการทำงานของไตลดน้อยลงไปเรื่อยๆทำให้ไตของเราผลิตฮอร์โมนอีโปได้น้อยลง ฮอร์โมนอีโปปกติเขาจะไปกระตุ้นไขกระดูกให้ผลิตเม็ดเลือดแดงค่ะ ถ้าเกิดว่าการทำงานของไตลดลง อีโปลดลง ฮอร์โมนตัวนี้ลดลง ก็จะทำให้มีภาวะซีดโลหิตจางได้ ผลตรวจเม็ดเลือดแดงก็สำคัญนะคะ ข้อที่ 5 คือใจสั่น ส่วนใหญ่ก็เกิดจากการที่มีโพแทสเซียมสูง โพแทสเซียมนะคะมีมากในผักแล้วก็ผลไม้ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในไตระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 แนะนำว่าควรจะรู้ค่าโพแทสเซียมด้วย เราจะได้รู้ว่าเราจะทานผักผลไม้ยังไง โพแทสเซียมค่อนต่ำค่อนสูงยังไงบ้างนะคะ ถ้าเรารู้ผลตรวจ เราจะป้องกันอาการต่างๆ เหล่านี้ได้รดาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะว่าขอผลตรวจจากคุณหมอทุกครั้ง ผลตรวจขอได้ค่ะ แล้วก็เราสามารถมาเรียนรู้ แล้วก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนอาหารของเราได้ ท่านไหนมีใบผลตรวจอยู่อยากให้รดาช่วยดูนะคะ ส่งมาได้นะ